Alsthom 4222 นะครับ วันก่อนนี้ทำขบวนสายตะวันตกนะครับธนบุรีน้ำตก วันนี้ Alsthom 4222 นะครับ มาทำขบวน ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขบวน 251 นะครับ จอดที่ สถานีนครชุมนะครับ บรรยากาศนะเหมือนวิ่งเข้าหาพายุฝนนะครับสำหรับขบวน 251 นะครับ ต้นทางธนบุรี ไปทางประจวบนะครับ ข้างหน้าพายุฝนกำลังมานะครับ Alsthom พาขบวน 251 นะครับ เข้าหาพายุฝนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ